ครับ ต่อมาเรามาดูคลิปที่ 4 เรื่องรายงานการซื้อภาษีซื้อ รายงานขายภาษีขายต่างๆนะครับ มาที่เมนูนี้ครับ รายงานการซื้อสินค้า เช่นเราจะดูยอดของเดือนปัจจุบัน ก็เลือกไปครับ โปรแกรมก็ default ให้ ก็จะแสดงรายงานที่เราเคยซื้ออะไรมาบ้างนะครับ ในรายงานก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีเรื่องของภาษีซื้อ จะมีส่วนของรายงานความเคลื่อนไหวเจ้าหนี้ ที่เราได้ทำรับชำระไปหนึ่งใบ ตัวอย่างก็จะมีเจ้าหนี้คงเหลืออยู่ ดังภาพครับ มาก็จะเป็นรายงานเช็คจ่าย ว่าเราจ่ายชำระหนี้อะไรไปบ้างครับ ก็จะมีรายงานให้ดูดังนี้ครับ ต่อไปดูเกี่ยวกับเรื่องรายงานขาย ก็จะคล้ายๆกันครับ ขายสินค้าอะไรไปบ้าง รายงานภาษีขาย ความเคลื่อนไหวลูกหนี้ ที่เรามีหนี้อยู่ แล้วก็รับชำระหนี้เต็มจำนวนแล้วหนี้เราก็หมดไปครับ ลูกหนี้คงเหลือก็ไม่มี เช็ครับ รับชำระหนี้มาได้เป็นเช็คก็จะมีรายงานให้ดูประมาณนี้ครับ ครับ เมื่อมีการซื้อมีการขายระบบของเราก็จะมีการบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติครับ เราตรวจสอบด้วยกดปุ่ม F7 ครับ ก็จะดูการลงบัญชีอัตโนมัติให้ครับ เช่นเดียวกับการขาย จะมีการลงบัญชีไว้ให้เบื้องต้นแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบการอธิบายไว้ เรื่องรายงานซื้อขายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ